สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะโอก็จะพาทุกท่านมาชมรถกระบะ Ranger XL Plus ในราคา 663,000 บาท ที่พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เป็นรถกระบะที่โอแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่สนใจรถกระบะแคปยกสูงในราคาย่อมเยานะคะ อันนี้จะมีโอจะพาทุกท่านชมมาเป็นแนวทางนะคะเผื่อคันนี้จะไปโดนตาโดนใจกับลูกค้าท่านไหนบ้างก็สามารถทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอพาชมค่ะ เริ่มต้นเลย ตรงนี้เลยค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้าก็เห็นได้ว่าโอแต่งเพิ่มพิเศษให้ก็จะเป็นตัวสกู๊ปทรงสูงนะคะ สกู๊ปทรงสูงตัวนี้เป็นสี two-tone โอก็แถมพิเศษเพิ่มให้นะคะ แล้วก็ในด้านข้างของสกู๊ปนะคะ โอก็ติดเป็นตัวสติกเกอร์ด้านข้างฝากระโปรงให้ด้วยนะคะ จะติดคำว่า Ranger ตรงนี้เลยสองข้างเลยนะคะ จะทำให้ ด้านหน้าจะดูเท่แล้วก็ดูดุขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้โอก็เลือกเป็นตัวกระจังหน้ารังผึ้งให้กับลูกค้านะคะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งแกนกลางตรงคำว่าฟอร์ดตรงนี้นะคะ ด้านในจะเป็นตัวหนังสือสีดำขีดด้วยสีแดงด้านนอกนี่เองค่ะ แล้วก็โอก็พิเศษเพิ่มให้เป็นตัวอะคริลิกตัวนี้ให้นะคะ เป็นคำว่า Ranger แล้วก็ในส่วนของกันชนที่เป็นสีดำนะคะ โอก็ครอบติดเพิ่มให้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะทำให้มันดูสีดำตัดขาวแล้วมันจะทำให้ดูแบบดุขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไฟตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกค่ะ ตัว XL Plus ของเราจะไม่มีนะคะ แต่ว่าโอติดเพิ่มให้เพิ่มเป็นไฟตัดหมอกเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ในจุดของตัวครอบก็ยังติดให้อีกเช่นเดิม เป็นตัวครอบไฟหน้าแบบสีดำด้านนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะมาชมด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างก็ยังคงคอนเซ็ปต์ก็คือยังเป็นการติดซุ้มล้อแบบมีหมุด 6 นิ้วนั่นเองค่ะ แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของล้อ โอก็เลือกลายนี้ให้กับลูกค้านะคะ เป็นยาง แฮนคุกนั่นเองค่ะ ส่วนล้อก็เป็นล้อลายนี้เลย เป็นแม็กลายนี้เลยนะคะ เป็นแม็กของ โอเอซิสนั่นเองค่ะ แม็กลายนี้
Okay. Yeah.
เป็นขอบ 16 นะคะ โอเปลี่ยนให้ แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะ ตัว ครอบแก้มแล้วก็ครอบกระจกจะเป็นสี เขาติดมากับรถอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวสีดำด้านอยู่แล้วนะคะ ตัวครอบแก้มกับครอบกระจกเขาจะเป็นสีดำอยู่แล้ว โอก็เพิ่มเป็นติดเป็นตัว โอก็ติดเป็นตัวกันสาดให้นะคะ เพิ่มกันสาดให้ในจุดนี้แล้วก็ราวหลังคาค่ะ ด้านบนเนาะเป็นราวหลังคาสีดำ ด้านบนนะคะ แล้วก็ในด้านข้างเราก็เพิ่มเป็นตัวครอบมือจับให้นั่นเองค่ะไม่ใช่ค่ะผู้ผิดเพิ่มเป็นตัวเบ้ามือจับให้เพราะว่าตัวครอบตัวนี้ สีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้ว ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างเลยที่เห็นลายสติ๊กเกอร์เท่ๆแบบนี้ โอก็ติดเพิ่มให้นะคะนี่ลูกค้าเลือกลายสติ๊กเกอร์เองได้เลยนะคะในจุดนี้ มาค่ะยังมีอีก ไฮไลท์ยังมีอีกเยอะเดี๋ยวโอพาชมนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ด้านหลัง ว้าว roll bar แบบเหล็กแบบที่มีห่วงสามห่วงนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะ roll bar แบบเหล็กตัวนี้นะคะ เน้นใช้งาน อันนี้คือลูกค้าสามารถใช้งานจริงได้เลยห่วงสามห่วงที่อยู่ตรงด้านบนนะคะ สามารถยึด เชือกยึดอะไรสามารถยึดได้หมดเลย ใช้งานจริงได้นะคะตัวนี้ แล้วก็ในจุดของตัวครอบไฟท้าย เช่นเดิมค่ะโอก็ยังติดให้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มาลามมาถึงด้านฝาท้ายนะคะ โอก็ติดเป็นตัวครอบรูปดาบให้นะคะพร้อมกับลายสติกเกอร์ คำว่า Ranger ตัวใหญ่ๆลามมาถึงด้านหลังเลย อันนี้ก็จะเพิ่มความเท่ความสวยความดุให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในจุดด้านล่างเลยจะเห็นได้ว่าเป็นกันชนท้ายแบบเหล็กนะคะ อันนี้โอก็ติดของ Outlander ให้นะคะพร้อมมาพร้อมกับห่วงแดง2จุดแล้วก็ไฟ2ป้ายทะเบียนนะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้จริงคงทนค่ะแข็งแรง แล้วก็จะเห็นได้ว่าด้านล่างของตัวกันชนนะคะ จะเห็นว่าเป็น มีกล้อง ตรงนี้เลยค่ะซูมเลย จะเห็นไหมคะว่ามีกล้อง แน่นอนค่ะ รุ่นนี้โอติดจอ Android เพิ่มให้เดี๋ยวโอพาชมค่ะ ว่าด้านในจอ Android จะเป็นแบบไหน และด้านในโอเพิ่มอะไรให้บ้าง เชิญชมค่ะ ตามมาเลยค่ะ ขอแวะตรงนี้ก่อน ไอตัวชุดครอบที่เป็น ครอบฝาถังน้ำมันโอก็ยังติดให้นะคะ มันจะได้รับกันกับตัว ชุดครอบต่างๆเนาะตัวนี้โอก็ไม่ลืมนะคะ ยังแถมให้เป็นชุดครอบ มาดูด้านในกันเลยค่ะ นี่เลยด้านในนะคะ เบาะหนังเดินได้สีแดงนั่นเองค่ะ เบาะหนังของเราค่อนข้างที่จะงานปานีตนะคะ งานสวยเลยทีเดียว ในฝั่งของคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะ สวยได้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสีอะไรก็ได้ แล้วก็ในส่วนถัดมาจะเป็นจอ Android นี่แหละค่ะ ที่เป็นไฮไลท์เลย โอก็เปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็ของเดิมโอก็ไม่ได้เอาไปไหน ของเดิมโอก็ยัง ให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นจอ Android นี่ อันนี้ของเดิมนะคะ โอไม่ได้ไปไหนโอก็จะเก็บไว้ให้กับลูกค้า แล้วก็โอก็ติดเพิ่มเป็นจอ Android จอ Android ตัวนี้ก็คือมองถอยจอดได้เลยนะคะ มองถอยจอดเล่นวิดีโอ เล่นดู YouTube เล่นอะไรได้เหมือนกันนะคะ เล่นได้หมดเลย แล้วก็ จอ Android ตัวนี้นะคะยังไม่หมด โอไม่ได้ติดแค่กล้อง อยหลังให้อย่างเดียวนี่เลยค่ะ เป็นกล้อง หน้ารถด้วยไว้บันทึกสำหรับกล้องหน้ารถนะคะ ที่เห็นห้อยตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ติด 3M เดี๋ยวเขาจะติด 3M ยึดให้กับลูกค้านะคะ ในมุมที่สามารถมองแล้วก็บันทึกได้อย่างชัดเจนตัวนี้มันก็จะลิงก์มาอยู่ในจอ Android เช่นเดียวกันนะคะ มันจะข้อมูลมันจะอยู่ในจอ Android เลย
Okay.
ส่วนด้านในก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบการแต่งสไตล์ออฟโรดแนวนี้นะคะ มีทั้งกันชนเหล็ก roll bar เหล็ก แล้วก็ด้านใน full option ขนาดนี้ก็สามารถทักหาโอได้เลยนะคะ ในราคารถนะคะที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ที่เป็นรถที่กระบะยกสูงในราคา 663,000 บาท ลูกค้าสามารถทักหาโอได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางการติดต่อด้านล่างไว้ให้นะคะ วันนี้โอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพาทุกท่านมาชมรถตัวอย่างที่แต่งเสร็จเรียบร้อย full option พร้อมส่งมอบลูกค้านั่นเองค่ะ วันนี้โอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ